สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬากันนะคะ ไปเริ่มกันที่ผลงานของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ล่าสุดนี้ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่ายเซอร์เบียไปแบบหวุดหวิด สองต่อสาม เซตนะคะ ก็ทำให้แพ้เป็นเกมที่ สาม ในสัปดาห์ที่ สอง ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกค่ะ ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกสัปดาห์ที่ สอง นะคะ แข่งกันที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลค่ะทีมลูกยางสาวไทยอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะคะ แข่ง หก นัด ชนะ สอง แพ้ สี่ นัด มี เจ็ด คะแนนค่ะ ลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ทีมอันดับที่ ห้า ของโลกนะคะ ที่แพ้ ห้า นัด ชนะ หนึ่ง นัด มี ห้า คะแนนค่ะ เกมนี้ทีมสาวไทยเปิดฉากเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ตบทำคะแนนเอาชนะไปได้ก่อน สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ว่าทางเซอร์เบียมาเก็บคืน สอง เซตรวดค่ะ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดและ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ค่ะ ทำให้เสมอกัน สองต่อสอง เซต ต้องตัดสินกันในเซตสุดท้าย ซึ่งทีมสาวไทยขึ้นนำก่อนนะคะ สิบสี่ต่อสิบสอง คะแนน แต่ว่าปิดแมตช์ไม่ลงค่ะ ก็ถูกเซอร์เบียตามตีเสมอเป็น สิบสี่ต่อสิบสี่ และก็แซงชนะไป สิบหกต่อสิบสี่ ในที่สุดนะคะ จบเกมค่ะ เซอร์เบียเฉือนเอาชนะไทยไป สามต่อสอง เซต แข่ง เจ็ด นัด ชนะ สอง แพ้ ห้า มี เจ็ด คะแนนส่วนทีมสาวไทยค่ะ เก็บเพิ่มอีก หนึ่ง คะแนนนะคะ จากการเล่น ห้า เซต ก็ทำให้ตอนนี้มี แปด คะแนนค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงโค้ชด่วนกันหน่อยค่ะ
ก็ในเซตที่หนึ่งเซตที่สองนะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงนักกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทำให้เรื่องของการกลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทำได้ดีนะครับแต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซตห้านะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชมเชยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่า ไม่อยากให้ทุกทุกคนรู้สึกแบบสิ้นหวังอ่ะ คือเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกัน ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็ จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะคะ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามพบกับโครเอเชีย ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ เวลาเที่ยงคืนค่ะ อ่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ สำหรับสนามสุดท้ายยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ค่ะ ก่อนที่จะมาแข่งขันสนามที่ สาม ที่บ้านเรานั่นเองค่ะ